สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นเคสที่ได้มาจากร้านรับซื้อของเก่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการลองเช็คดูนะครับผมว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เครื่องก็อยู่โต๊ะคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาทำการเช็คกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการรื้อสายไฟก่อนเลยนะครับผมสายไฟก็ค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับ มาเราก็ทำการถอดเมมบอร์ดออกมาเช็คข้างนอกนะครับผม ก่อนที่เราจะใช้เช็คก็คือตัว speaker ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเล็กๆนะครับผมนี่แล้วเราก็ทำการนะครับต่อสายไฟเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะลองเปิดดูนะครับผมว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมนี่ประมาณนี้ครับ วิธีการเช็คนะครับผมเราจะถอดแรมออกนะครับผมดูว่าลำโพงเล็กๆหรือลำโพง speaker เราจะร้องหาแรมหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ร้องหาแรมก็แปลว่าบอร์ดหรือไม่ก็ CPU น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคครับผมมาถึงจุดนี้แล้วผมก็ลืมต่อสายพัดลมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลองเสียบก่อนนะครับ โอเคครับปรากฏว่าลำโพง speaker นะครับก็ไม่มีเสียงร้องใดๆทั้ง